สวัสดีครับ หัวข้อคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ การช่วยลูกค้าอัปเกรดตัว iPad นะครับ เป็นการอัปเกรด iPad Air รุ่นใหม่นะครับว่ามันมีดีอะไร แล้วก็ในนี้ก็จะมี 3 หัวข้อนะครับ ก็เป็นเรื่องของประสิทธิภาพอะไรพวกนี้ก็คือเคยทำไปแล้วนะครับ ส่วนที่สิ่งที่ จะสามารถแชร์สิ่งที่ลูกค้าต้องการอัปเกรดมาเป็น iPad รุ่นที่ 5 iPad Air รุ่นที่ 5 เนี่ยก็เคยได้ทำไปแล้ว ทีนี้เนี่ย ในหัวข้อนี้ก็จะมีหัวข้อเพิ่มเติมนะครับ ที่เกี่ยวกับการช่วยลูกค้าเปรียบเทียบ iPad iPad Air แล้วก็ iPad Pro รุ่น 11 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า มันมีตัวอย่างอะไรบ้าง แล้วก็มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า iPad ทุกตัวทุกรุ่นเนี่ยเป็น iPad ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad หรือที่เราเรียกกันว่า iPad Gen 9 นะครับ iPad Air ตัวปัจจุบันและ Air 5 นะครับ แล้วก็ iPad Pro รุ่น 11 นิ้ว ตัวนี้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่ ทรงพลังบางอย่างนะครับ ด้วยความเข้าใจที่แตกต่างของแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าได้เลือกรุ่นที่เหมาะสมได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างเหล่านี้กันเลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็เป็นการยกตัวอย่างเกี่ยวกับ iPad นะครับ ก็จะมีตัวอย่างที่เกี่ยวกับลูกค้าท่านหนึ่งที่ชื่อว่า Eric นะครับ Eric เนี่ยเขามีโจทย์ว่าEric มีลูกสาวเป็นนักเรียนมัธยมปลายนะครับ ที่ต้องการคอมพิวเตอร์สำหรับทำการบ้านแล้วก็จดบันทึก แต่ว่าเขาเนี่ยไม่อยากจ่ายเงินแพงนะครับ ก็ข้อดีที่สำคัญสำหรับ Eric นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัว iPad เนี่ยมันเป็น iPad ที่นอกจากราคาประหยัดแล้วเนี่ยยังมีจอภาพ Retina ขนาดใหญ่นะครับ เป็น iPad ที่มีจอ Retina ขนาด 10.2 นิ้ว แล้วก็ยังมีการแสดงผลแบบ Two Tone ด้วย ลูกสาวของ Eric เนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่กว้างสำหรับการทำงาน Multitask ด้วย Slide Over นะครับ แล้วก็ Split View ในการแบ่งจอ แล้วก็ตัวจอภาพที่มีขนาดใหญ่เนี่ยช่วยให้ลูกสาวของ Eric เนี่ยใช้คีย์บอร์ดขนาดมาตรฐานบนหน้าจอได้นะครับ เพื่อพิมพ์ได้อย่างง่ายดาย แล้วก็มีการแสดงผลแบบ Two Tone ช่วยปรับอุณหภูมิสีของจอภาพให้ตรงกับสภาพแสงโดยรอบโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เธอทำการบ้านเนี่ยก็จะได้สบายตามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว iPad เนี่ย ยังรองรับทั้ง Smart Keyboard แล้วก็ เป็นคีย์บอร์ดขนาดมาตรฐานนะครับ แล้วก็ยังพร้อมกับ Apple Pencil รุ่นที่ 1 ด้วยที่รองรับนะครับ คุณสมบัติเหล่านี้มันก็เหมาะกับลูกสาวของ Eric เพราะว่าลูกสาว Eric เนี่ยจะได้จด โน้ตโดยใช้ตัว Apple Pencil นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ข้อความ แล้วก็ยังใช้วาดรูปได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ เหมือนกับการเขียนบนกระดาษนั่นเอง ส่วน Smart Keyboard เนี่ยก็เหมาะอย่างยิ่งเวลาที่เธอต้องการเขียนบทความนะครับ หรือว่าพิมพ์บทความเป็นระยะเวลา ยาว ทีนี้ก็ยังสามารถพับเพื่อเป็นปกนะครับ เพื่อปกป้องหน้าจอได้โดยสะดวกด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องที่ล้ำสมัยนะครับ มีกล้องหน้าความละเอียดถึง 12 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ พร้อมการบันทึกวิดีโอระดับ 1080p แล้วก็มีคุณสมบัติจัดให้อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ เวลาที่เราวิดีโอคอลเนี่ย เราสามารถใช้ FaceTime วิดีโอคอลหรือว่าใช้แอป Zoom สำหรับงานกลุ่มนะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยคุณสมบัติที่จัดให้อยู่ตรงกลางเนี่ย จะทำให้เธอเนี่ยอยู่ในเฟรมโดยอัตโนมัติขณะที่นำเสนอด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ เป็นการ Presentation ที่สวยงามด้วย แล้วก็ลูกสาวของอีดิกเนี่ยยังสามารถสแกนเอกสารแล้วก็กรอกแบบฟอร์มหรือการบ้านของโรงเรียนได้ด้วยนะครับ โดยการใช้กล้องหลังที่มีความละเอียดถึง 8 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็ยังบันทึกวิดีโอได้ถึงระดับ HD 1080p ด้วย มาถึงตัวอย่างลูกค้าคนต่อไปนะครับ คนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการเน้นย้ำมาถึง iPad Air นะครับ iPad Air เนี่ยเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจอภาพขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีความล้ำหน้ามากขึ้นด้วย พร้อมประสิทธิภาพที่รวดเร็วยิ่งขึ้น โดยที่ยังคงดีไซน์ที่บางแล้วก็เบาไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังรองรับกับงานกับอุปกรณ์เสริมรุ่นล่าสุดด้วย ทีนี้มาพบกับจัสมินนะครับ จัสมินเนี่ยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับ ผู้ชื่นชอบการอ่านเขียนสเก็ตแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับ เธอเนี่ยอยากได้อุปกรณ์ที่ทรงพลังที่พกพาสะดวกเพื่อที่ได้ปรับแต่งวิดีโอแล้วก็ภาพถ่ายสำหรับโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็บล็อกท่องเที่ยวของเธอ มาดูข้อดีที่สำคัญของ Jasmine กันนะครับ Jasmine เนี่ย ตัว iPad Air เนี่ยมีดีไซน์แบบหน้าจอทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี 5 สีให้เลือกนะครับ iPad Air เนี่ยมีการแสดงผลแบบ Two Tone เช่นเดียวกับ iPad แต่ว่าจอภาพเนี่ยจาก Retina เป็น Liquid Retina นะครับ ขนาด 10.9 นิ้ว ใหญ่กว่าจอภาพของ iPad แล้วก็มีคุณสมบัติที่ล้ำหน้ายิ่งกว่านะครับ ด้วยความสว่างสูง ความสว่างของตัวจอภาพ แล้วก็สารเคลือบกันแสงสะท้อนเนี่ย ช่วยให้ข้อความและรูปภาพเนี่ยยังดูสวยงามแม้จะอยู่ในที่แจ้งนะครับ หรือว่าที่ที่มีแสงจ้า จัสมินเนี่ย น่าจะชอบดีไซน์แบบทั้งหมดของหน้าจอที่เต็มอิ่มนะครับ ซึ่งช่วยในเรื่องของการสเก็ตแล้วก็ทำเครื่องหมาย แล้วก็ยังสามารถปรับแต่งด้วย Apple Pencil รุ่นที่ 2 ได้อย่างแม่นยำด้วยนะครับ มาถึงเรื่องประสิทธิภาพครับการทำงานที่เร็วขึ้นด้วย Apple M1 เนี่ย ตัวชิปรุ่นใหม่ล้ำสมัยนะครับ ก็ iPad Air เนี่ยจะทำให้มีประสิทธิภาพการทำงานที่รวดเร็วสูงขึ้นถึง 60% นะครับ แล้วก็มีกราฟิกที่รวดเร็วขึ้นถึง 2 เท่าเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าหรือ iPad Air 4 นะครับ ทีนี้เนี่ยแอปที่ Jasmine พึ่งพาใช้ได้ทุกวันเนี่ยก็จะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อรูปภาพวิดีโอ เป็นไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็ไร้รอยต่อด้วย Neural Engine ด้วย แล้วก็ยังมีการเรียนรู้ของระบบที่ช่วยให้ Jasmine เนี่ยค้นหาภาพถ่ายของเธอได้ง่ายกว่าที่เคยด้วยนะครับ แถมยังรองรับกับอุปกรณ์เสริมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Pencil รุ่นที่ 2 Magic Keyboard Smart Keyboard Folio แล้วก็อุปกรณ์เสริม USB-C ต่างๆนะครับ เวลาที่เราใช้ Apple Pencil 2 เนี่ยจดโน้ตสเก็ตเนี่ยทำเครื่องหมายก็ทำได้อย่างง่ายดายนะครับ หรือว่าเราจะสร้างฟิลเตอร์โซเชียลมีเดียได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันที่อยู่บน Apple Pencil ก็คือเป็นการแตะ 2 ครั้งเพื่อสลับไปมาระหว่างเครื่องมือต่างๆ เวลาที่จัสมิน ติดตัว Apple Pencil ไว้กับแม่เหล็กด้านข้าง iPad เนี่ย มันก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็การจัดเก็บด้วย แล้วก็ ยังสามารถใช้ตัว Magic Keyboard ที่มี Trackpad ในตัวนะครับ เพื่อเขียนแล้วก็แก้ไขบล็อกไปพร้อมกับปกป้องตัว iPad Air ไปด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาพับเนี่ยมันก็จะพับเป็นปกนะครับ แทนเคสไปด้วยเลยในตัว ทีนี้เนี่ย อุปกรณ์เสริมที่เป็น USB-C เนี่ยเนื่องจากพอร์ตชาร์จเปลี่ยนเป็นพอร์ต Type C นะครับ เวลาที่เธอต่อกล้องฮาร์ดไดรฟ์หรือว่าจอภาพภายนอกเนี่ย มันก็ยังสามารถรองรับจอภาพภายนอกสูงสุดระดับ 4K ด้วยนะครับ ต่อเชื่อมอุปกรณ์ต่างๆก็ง่ายนะครับ เพราะว่าสมัยนี้ก็ใช้ USB-C กันหมด ด้วยตัวกล้องนะครับ ก็มากับกล้องหน้า Ultra Wide นะครับ ความละเอียด 12 ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็มีคุณสมบัติ Center Stage แล้วก็กล้องหลังความเป็นกล้องหลังแบบ Wide นะครับ ความละเอียด 12 ล้านเมกะพิกเซลด้วย ก็เวลาที่เหมือนกันครับ เวลาที่วิดีโอคอลหรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในเฟรมตลอดด้วยนะครับ เวลาที่เธออยู่ในจอ แล้วก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอแบบ 4K แล้วก็แก้ไขบน iPad ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังแชร์ผ่าน Wi-Fi หรือ Cellular ก็ได้ ตัวนี้รองรับ 5G นะครับ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยทำให้เธอถ่ายวิดีโอแบบ hands-free ได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ทำให้ดึงดูดสายตามากขึ้นด้วย ตัวถัดมาครับเป็นรุ่นตัวท็อปของ iPad เลยก็คือ iPad Pro ตัวนี้ที่ยกตัวอย่างเป็น iPad Pro รุ่น 11 นิ้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะอย่างยิ่งที่ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการประสิทธิภาพที่รวดเร็วรวมถึงเทคโนโลยีแล้วก็คุณสมบัติของจอภาพที่มีดีไซน์ล้ำสุด แต่มีความบางที่สุดนั่นเองครับ เรามาพบกับคาร์ลอสครับ คาร์ลอสเนี่ยเป็นนักวาดภาพประกอบฟรีแลนซ์นะครับ เป็นศิลปินกราฟิกที่ใช้งาน PC และเขาเนี่ยต้องการอุปกรณ์ที่บางและก็เบาเพื่อนำไปประชุมกับลูกค้านะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงคิดจะซื้อ iPad กับ Apple Pencil เพื่อทำงาน คาร์ลอสเนี่ยยังเป็นเกมเมอร์ด้วยที่ชอบโพสต์รูปภาพเกมแล้วก็วิดีโอบนโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับผมเลย ตัวจอภาพของ iPad ที่ล้ำหน้านะครับก็เป็นจอภาพแบบ Full Lamination นะครับ ที่มีสารเคลือบสารกันแสงสะท้อนนะครับ แล้วก็มีขอบเขตสีกว้างด้วย แล้วก็ยังเป็นจอ Two Tone แบบเดียวกับ iPad Air นะครับ แต่ว่า iPad Pro เนี่ยมีเทคโนโลยีพิเศษที่เรียกว่าเทคโนโลยีว่า ProMotion นะครับ เหมือนกับ iPhone 13 Pro แล้วก็ Pro Max นะครับ ที่ทำให้อัตราการดึงข้อมูลใหม่ๆเนี่ยเร็วกว่า iPad รุ่นอื่นถึง 2 เท่าด้วย หรือว่า ตัว frame rate ของตัวจอเนี่ยมันจะใช้เทคโนโลยี ProMotion เนี่ยทำให้แสดงผลหรือว่าดึงข้อมูลเพื่อที่จะมาแสดงผลได้เร็วมากขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเทคโนโลยี ProMotion เนี่ยก็ยังทำให้จอภาพมีคุณสมบัติที่ดียิ่งขึ้น มีคุณภาพดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะรู้สึกว่าตอบสนองรวดเร็วกว่าเดิมเมื่อวาดภาพด้วยApple Pencil นะครับ แล้วก็วิดีโอแล้วก็เกมของ Carlos เนี่ยก็จะดูราบรื่นและชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับ ก็ผมได้ใช้งานอยู่ใน iPhone 13 Pro Max นะครับ ด้วยตัวชิปที่เป็น M1 อันล้ำสมัยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกราฟิกที่เร็วกว่า iPad Pro รุ่นก่อนถึง 40% เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกมโปรหรือแอปต่างๆที่ทรงพลังเนี่ย ที่ใช้ทรัพยากรของเครื่องเยอะนะครับ ก็จะโหลดเร็วแล้วก็ทำงานได้อย่างลื่นไหล โดยกราฟิกที่เร็วขึ้นนะครับ ก็ยังสามารถทำงานในแอป Photoshop หรือ Pixelmator ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นอกจากนี้เนี่ยความจุสูงสุดยังมาถึง 2 เทราไบต์ด้วยกันนะครับ โดยที่คาร์ลอสเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าพื้นที่จะไม่เพียงพอสำหรับการจัดเก็บวิดีโอเกมแล้วก็ภาพถ่ายนะครับ ทีนี้ตัว M1 เนี่ยยัง เป็นชิปที่มีประสิทธิภาพทรงพลังแล้วเนี่ยยังประหยัดพลังงานมากด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะใช้แบตเตอรี่ได้แป๊บเดียวเพราะเครื่องมันแรง เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็ยังปรับแต่งภาพถ่ายไปในขณะที่เล่นเกมได้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับกล้องวายที่ยอดเยี่ยมนะครับ ความละเอียด 12 ล้านเมกะพิกเซลเช่นกัน ก็ตัวนี้จะมา 2 กล้องนะครับ เป็นกล้อง wide 12 แล้วก็กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 10 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็ยังทำให้เกิด ตัวเลือกมากมายในการถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอด้วย โดยกล้องคู่เนี่ย Carlos เนี่ยก็สามารถสร้างสรรค์รูปภาพที่น่าประทับใจในสภาพแวดล้อมต่างๆได้นะครับ แล้วก็ยังมีสแกนเนอร์ LiDAR ในตัวนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการสแกนห้องเมื่อเริ่มต้นเล่นเกมหรือใช้แอป AR นะครับ ทีนี้เนี่ยยังสามารถถ่ายวิดีโอ 4K ที่ 60 frame rate ต่อวินาทีได้ด้วยนะครับ พร้อมทั้งบันทึกเสียงที่แม่นยำด้วยไมโครโฟนระดับสตูดิโอ 5 ตัวบน iPad Pro นะครับ ตัว Carlos เนี่ยยังสามารถเข้าร่วมประชุมทางไกลกับเพื่อนด้วยกล้อง True Depth นะครับ และพร้อมกับคุณสมบัติ Center Stage คราวนี้เป็นกล้อง True Depth เลยนะครับ ก็จะให้ตัวเองอยู่กลางเฟรมได้อยู่อัตโนมัติอย่างเสมอแถมภาพเนี่ยก็ยัง smooth แล้วก็เนียนด้วย แล้วก็อุปกรณ์เสริมรุ่นใหม่ทั้งหมดเนี่ยรองรับนะครับ แถม iPad Pro เนี่ยเป็นรุ่นเดียวที่สามารถเชื่อมต่อจอภาพแบบ 6K นะครับ หรือว่า 6K ได้ แล้วก็รองรับตัวพอร์ต Thunderbolt นะครับ ตัว Thunderbolt หรือว่า USB-C เนี่ยทำให้เขาเนี่ยโอนย้ายภาพวาด ภาพถ่ายวิดีโอระหว่างกล้องทั้ง iPad Pro ไปจาก iPad Pro เนี่ยไปยัง PC เนี่ยใช้ความเร็วได้สูงสุดถึง 40 กิกะบิตต่อวินาทีด้วยนะครับ แล้วก็ยัง เชื่อมต่อ iPad Pro กับอุปกรณ์ USB-C อื่นๆได้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นจอภาพ 6K นะครับ จะได้ใช้งานบนจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้นได้นะครับ แล้วก็ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่เพิ่มขึ้น สามารถเชื่อมต่อกับฮาร์ดไดรฟ์ภายนอกได้ แล้วก็ Carlos เนี่ยยังชาร์จ iPhone โดยใช้พอร์ต USB-C บน iPad Pro ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ก็คือพอร์ต USB-C to Lightning ที่มากับ iPhone น่ะ เวลาที่เราเอาพอร์ตด้าน USB-C เนี่ยไปต่อกับ iPad นะครับ เพื่อใช้แบตเตอรี่จาก iPad Pro เนี่ยมาชาร์จ iPhone ได้ด้วยนะครับ เวลาที่เราออกไปทำงานที่ไหนเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะติดต่อคนรอบข้างไม่ได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหนึ่งในหัวข้อตัวอย่างการอัปเกรดเป็น iPad รุ่นใหม่นะครับ ระหว่างที่ทำเนี่ยก็มีระหว่างที่ทำคลิปเนี่ยมันก็จะมีงานเปิดตัวซอฟต์แวร์ใหม่ของ Apple นะครับ หรือว่า WWES ปี 2022 นะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ